مشرقة بالضياء.
مدينتي شارقة مشرقة بالضياء، مفعمة أرجاؤها بنكهة الأتقياء.
تزرع فيها مثلا بها معاني الإباء، أنعم بها من وطن لا يعرف الكبرياء.
مشرقة بالضياء،
مدينتي فاضلة
ذو الفضل قد شادها، شامخة تسمع أقصى الأرض إنشادها، مشرقة بالضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
صدق الله العظيم.
รายการโลกมุสลิมสนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง โรงแรมนูโวซิตี้ มูลนิธิดำรงผล น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบลน
مدينتي شارقة مشرقة.
ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮ์จงประสบแก่ทุกท่าน ในสัปดาห์นี้นะครับเราได้เรียนเชิญคุณธนิดาทองละเม็ด ซึ่งเป็นรองประธานของบริษัท Happy Land Beef Supply เข้ามาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งและในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนเชิญคุณสุรัตน์ทองละเม็ด ซึ่งเป็นประธานบริษัท Happy Land Beef Supply แล้วก็เป็นสามีของคุณธนิดาขอเชิญพบเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธนิดาทองละเม็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ในสัปดาห์ที่แล้วคุณธนิดาได้พูดถึงหลักคิดแล้วก็แนวทางในการดำเนินธุรกิจนะครับแล้วก็มีการดำเนินการยังไงครับในการที่จะส่งสินค้าเข้าไปสู่แหล่งต่างๆนะครับ
ครับ
การจัดการเรื่องโลจิสติกเนี่ยยังไงบ้างครับ
ถ้าการทำโลจิสติกของเรานะครับเราก็ต้องมีระบบคือระบบของเราเนี่ยเช้าขึ้นมาเนี่ยเราก็จะต้องจัดรถว่ารถคันนี้ของเราเนี่ยจะไป พักคือมันมีสองอย่างครับคือไปส่งกับทางห้างใหญ่ๆกับอีกขายปลีกตามไอ้ร้านเล็กๆเราก็ดำเนินการส่งไปตรงนี้ก็เราแต่เรามีมติว่า ลูกน้องทุกคนจะต้องมีความซื่อสัตย์กับผู้บริโภคหนึ่งเอาไม่ใช่เอาลูกเอาสินค้าของเราไปสิบกิโลแล้วเนี่ยไปส่งให้ลูกค้าเก้ากิโลอย่างนี้เราเราต้องอบรมไปอยู่เป็นประจำ
ครับนอกจาก ที่จะส่งให้ได้ทันเวลาแล้วก็ถูกต้องตามเป้าหมายแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีความซื่อสัตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นสิ่งที่กำกับคนทุกคนในการดำเนินกิจการนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะทราบว่า สินค้าต่างๆเนี่ยนะครับมีกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มใดบ้างครับ
ลูกค้าที่ที่ที่เราส่งอยู่ทุกวันนี้คือเป็นเป็นบริษัทเล็กๆที่เขาเอาจากเราไปเพื่อที่จะไปเป็น
กลุ่ม
center เล็กๆของเขาแล้วเราก็ไปส่งให้จุดนั้นแต่ส่วนใหญ่จะส่งแมคโครครับแมคโครนี่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราทั่วทั่วประเทศนะครับทุกทุกสาขา
ครับ
ของบริษัทของเรามี จี เอ็ม พี เพราะฉะนั้นเราต้องใช้หลักของ จี เอ็ม พี มาใช้ตามแนวทางที่ทางทาง จี เอ็ม พี เขากำหนดให้เรา คือว่า หนึ่งความเย็นของห้องเย็นจะต้องได้ ความเย็นของห้องเย็นอันนี้ ซึ่งทำให้อาหารที่เราส่งไปเนี่ยมีคุณภาพ ไม่ ไม่มีปัญหาเรื่องการสูญเสีย และอีกอย่างหนึ่ง ต้องใช้เวลาการเดินทางเป็นวันๆเนี่ยต้องใช้ห้องเย็นรถห้องเย็นเป็นพาหนะ และอีกอย่างและโดยเฉพาะของ จี เอ็ม พี นี่นอกจากจากความเย็นแล้วก็ยังมีการให้เราให้พนักงานตรวจสอบเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์ในรถทุกอย่างมีความพร้อมที่จะ พารถไปได้โดยที่ไม่มีการ เสียกลางทางเพราะเรามีช่างตรวจ ตรวจสอบอยู่ตลอด และก็ การควบคุม เวลา เวลาเนี่ยเราก็ต้องควบคุมไปว่าวันนี้เราจะต้องส่งลูกค้าที่ไหน ไปกี่ที่ จะต้องให้ทันเวลาตามที่เขาได้กระตกลงกับลูกค้าไว้ ซึ่ง การควบคุมอันนี้ ก็เป็นเรื่องที่คนขับก็ลำบากเหมือนกันบางครั้ง กรุงเทพเนี่ยมันมีรถติดนะครับต้องทำเวลาเผื่อไว้เลยเราต้องทำเวลาเผื่อไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสินค้าของเราที่ไปส่งเนี่ยเราต้องจัดให้เป็นโซนโซน โซนหนึ่งเราก็ลง ที่ใกล้เราก็ไว้ข้างหน้าที่ไกลเราไว้ข้างใน ส่งสินค้าให้ลูกค้าตามที่เราจัดโซนไว้มันก็สะดวกกับการจะขึ้นจะลงนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งสินค้าเราเนี่ยเราจะต้อง บรรจุในกล่องภาชนะที่ ที่ว่าเก็บให้สินค้าของเราไม่แตกไม่แตก ไม่แตกไม่สูญเสีย ถึงมือลูกค้าในสภาพที่เรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่ง สินค้าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่จะเอาไปเนี่ย ได้มีการชั่งน้ำหนักถูกต้องเรียบร้อยและก็ถึงมือลูกค้าตามจำนวนน้ำหนักที่เราชั่งไป เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่ใช้บริการของบริษัทแฮปปี้แลนด์มีทหรือว่านิดาบีฟเนี่ยฮะ ไว้วางใจได้ครับเราจะส่งด้วยความรวดเร็วและก็มีคุณภาพครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับที่คุณสุรัตน์มาร่วมรายการนะครับซึ่งได้ให้ข้อคิดนะครับแล้วก็วิธีการในการทำงานเฉพาะยิ่งเนี่ยนะครับที่ทำให้ได้รู้นะครับในความสำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตดำเนินการและก้าวหน้าไปได้อย่างมากนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับ แล้วก็ในช่วงต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้ชม พบกับคุณอริยามินยี
ได้
ในช่วงกินดีมีคุณค่า สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
โหอร่อยจัง ฝีมือระดับฉลากทองเชียวนะ โห ต้องระดับฉลากทองเลยเหรอ แน่นอน ถึงได้อร่อยไง
หอม สมชื่อตราฉลากทอง
ดูน่ากินจัง
สิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอาจเกิดขึ้นได้
อืม
เปรี้ยว สมชื่อตราฉลากทอง
อืมไข่เจียววาไรตี้น่ากินสุดๆด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยนะคะ ท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดาค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะอยากจะเรียนถามคุณหมอในกรณีของมุสลิมที่ละหมาดห้าเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติอยู่แล้ว ทีนี้การละหมาดในช่วงเช้ามืดนะคะของวันนะคะคือช่วงซุโบฮ์เนี่ยค่ะ เมื่อมุสลิมตื่นขึ้นมาละหมาดในช่วงนี้แล้วเนี่ยทราบมาว่ามันจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคนที่ละหมาดตรงเวลาในช่วงเช้ามืด ขอเรียนถามคุณหมอในแง่ของทางการแพทย์ด้วยอะ
ค่ะคือการละหมาดเนี่ยนะคะอย่างที่พูดถึงเนี่ยมีห้าเวลาแต่ละหมาดซุบฮีเนี่ยเป็นเวลาช่วงเช้ามืด ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตื่นยากสักนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับมุสลิมที่เขามีความศรัทธาเนี่ยก็จะจะลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็มาละหมาดซุบฮีซึ่งเป็นเวลาที่แสงอาทิตย์เริ่มขึ้นน่ะนะคะ ตอนนี้ร่างกายก็จะเริ่ม กระปรี้กระเปร่าบางคนอาจจะไม่อยากตื่นแต่ว่าการตื่นนอนมาแล้วก็มาอาบน้ำละหมาดเพื่อเตรียมตัวที่จะละหมาดนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าการละหมาดของเรานั้นจะเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นการสรรเสริญพระองค์ค่ะ
ค่ะ
แล้วท่าละหมาดของมุสลิมนั้นก็จะมีอยู่ตั้งแต่ท่ายืนตรงท่าก้มรุเกาะก็คือการก้มตัวลงนะคะให้หลังเนี่ยขนานกับพื้นนะคะแล้วก็เอามือเนี่ยเท้าที่หัวเข่าเรียกว่าท่ารุเกาะนะคะแล้วก็ท่าสุญูดสุญูดนั่นก็คือท่าก้มกราบลงไปซึ่งแต่ละท่าเนี่ยมันจะมีผลดีต่อร่างกายโดยเฉพาะท่าสุญูดเนี่ยซึ่งเป็นท่าก้มกราบนะคะซึ่งท่าสุญูดเนี่ยจะมีการกล่าว
ค่ะ ค่ะ
ถึงในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นับจำนวนแล้วถึงเก้าสิบครั้งทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะพูดถึงประโยชน์ของการสุญูดหรือการก้มกราบเนี่ยว่ามันได้ประโยชน์ต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนั่นก็คือว่า จะมีเลือดเนี่ยไปเลี้ยง นะคะตามบริเวณที่สำคัญนั่นก็คือเลี้ยงที่สมองเลี้ยงที่ใบหน้าของเรานะคะแล้วก็จะทำให้เราหายจากโรคต่างๆรวมทั้งไซนัสนั่นก็คือโพรงจมูกด้วยเพราะฉะนั้นมุสลิมที่ก้มกราบสุญูดเป็นประจำเนี่ยก็จะไม่เป็นโรคไซนัสหรือโพรงจมูกอักเสบ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังท่าสุญูดเนี่ยยังเป็นการกดกระบังลมนะคะกดกระบังลมเพราะฉะนั้นเมื่อกดกระบังลมเนี่ยก็จะทำให้ปอดถูกกดไปด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตามหลักธรรมดาของการหายใจเนี่ยนะคะเราจะหายใจเวลาเราหายใจออกเนี่ยมันจะมีลมหายใจที่ ที่ถูกหายใจออกมาเนี่ยประมาณสองส่วนในสามส่วนแต่ว่าในช่วงสุญูดเนี่ยค่ะกระบังลมถูกกดเพราะฉะนั้นปอดก็จะถูกกดด้วยนั้นลมที่เหลืออยู่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งในสามเนี่ยที่ยังค้างอยู่ในปอดเนี่ยก็จะถูกไล่ออกมาจากการที่กระบังลมถูกกดเพราะฉะนั้น ลมที่เหลือในปอดถูกออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเหลือก็จะลมก็จะไม่ค้างอยู่เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาของเป็นโรคหอบหืดเป็นโรคระบบทางเดินหายใจอย่างอื่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นนะคะนอกจากนั้นเนี่ยท่าสุญูดก็ยังมีประโยชน์ต่อเอ่อการไหลเวียนกลับของเลือด เข้าสู่จากส่วนล่างของร่างกายเนี่ยขึ้นมาสู่เบื้องบนเพราะฉะนั้นคนที่สุญูดเป็นประจำเนี่ยมักจะไม่เป็นไส้เลื่อนแล้วก็ไม่เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยท่าที่รุเกาะเนี่ยนะคะก็คือท่าที่เรายืนแล้วก็
ค่ะ เอามือ
เอามือเท้าเข่า
ค่ะ
แล้วก็หลังตรงเนี่ยนะคะท่านี้เราเรียกว่าท่ารุเกาะซึ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นคนที่ทำท่ารุเกาะเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นโรคปวดหลัง แล้วก็หลังจากรุเกาะสุญูดแล้วเนี่ยเราก็กลับขึ้นมายืนตรงอีกครั้งหนึ่งซึ่งท่ายืนตรงเนี่ยก็จะเป็นท่าซึ่ง ทำให้เลือดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไหลเวียนกลับขึ้นมาแล้วก็ลงไปเลี้ยงขาอีกนะคะลงไปเลี้ยงขาเนี่ยเลือดก็จะไหลกลับลงไปก็จะทำให้บริเวณน่องที่เคยตึงอยู่เนี่ยก็จะไม่ค่อยตึง เพราะฉะนั้นก็จะไปช่วยในด้านของการไหลเวียนเลือดแล้วก็ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยไม่ให้ตึง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันจะมีอยู่นิดนึงค่ะ ทั้งหมดเนี้ยนับว่าเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้ที่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในห้าเวลาที่คุณหมอบอกนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจังหวะและท่วงทีนะคะ
ค่ะ
บางท่านจะทำเร็วด้วยความเร่งรีบ ทีนี้คุณหมอจะกรุณาแนะนำคือถ้าจะเข้าพบพระเจ้าในแง่ของการปฏิบัติศาสนกิจในการละหมาดเนี่ยมันจะต้องสำรวมกายวาจาใจร่างกายสะอาดอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยความสำคัญในแง่ของสุขภาพเนี่ยจังหวะที่จะทำแต่ละจุดละจุดเนี่ยควรจะเป็นอาการหรือว่าความความเหมาะสมแค่ไหนอะค่ะ
ค่ะ คือการละหมาดเนี่ยค่ะจะมีการถูกกำกับโดยการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งได้ถูกกำหนดไว้ที่สำคัญก็คือการอ่านอัลฟาติฮะห์ซึ่งมีอยู่เจ็ดอายะห์ด้วยกันแล้วก็มีการอ่านซูเราะห์ต่างๆซึ่งถูกกำหนดไว้ในแต่ละช่วงท่าเนี่ยนะคะเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะได้ใช้เวลาในช่วงต่างๆนั้นคงไม่ได้เร็วหรือช้ากว่ากันมากมายนักแล้วเราจะเห็นว่าการละหมาดเนี่ยค่ะก็จะเป็นการที่เรานั้นได้สำรวมตนนั่นก็คือหมายถึงว่าโดยปกติในชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการพักในเวลาทำงานเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การละหมาดของเราเนี่ยถ้าเปรียบเป็นอาหารแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารหลักไม่ใช่อาหารว่างเพราะฉะนั้นอาหารหลักหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยต้องรับประทานการละหมาดก็หมายถึงสิ่งที่เราทุกคนต้องปฏิบัติเพราะว่าถ้าเราได้ปฏิบัติแล้วเนี่ยร่างกายของเรารวมทั้งจิตใจของเรานั้นจะเสมือนถูกกับ ถูกกำเหมือนถูกตั้งโปรแกรมถ้าจะเทียบกับคอมพิวเตอร์นะคะร่างกายของเรารวมทั้งจิตใจของเราเนี่ยจะเสมือนถูกตั้งโปรแกรมใหม่
ค่ะ
เมื่อถูกตั้งโปรแกรมใหม่เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรารวมทั้งสมองของเราจิตใจของเราก็จะสดชื่นด้วยแล้วตามปกติแล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยต้องมีการพักครึ่งเวลา ถ้าเราไม่พักครึ่งเวลาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าเราทำงานเนี่ยอาจจะอ่อนล้าเมื่อยแล้วก็เบื่อแต่ถ้าเราได้พักนะคะโดยเฉพาะเราได้ละหมาดเนี่ยตามเราใช้เวลาในการบริหารในเวลาของการละหมาดเนี่ยเราจะกลับมาทำงานโดยที่ว่าเราถูกตั้งโปรแกรมใหม่ด้วยด้วยจิตใจและร่างกายที่สดชื่นเราก็จะกลับมาทำงานใหม่เหมือนกับเราเริ่มต้นทำงานใหม่อย่างกระปรี้กระเปร่าแล้วก็สดชื่น
นั่นก็หมายความว่าเราได้ทำทั้งอาหารกายแล้วก็อาหารใจแล้วก็ได้พักโดยธรรมชาติอย่างที่คุณหมอว่าไม่มีใครทำงานได้
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า สี่ห้า ชั่วโมงหรือ แปด ชั่วโมงติดกันมันต้องมีการพักอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้มุสลิมทำเนี่ย มันได้บุญด้วยสิ่งที่คุณทำคุณได้บุญก็สบายใจร่างกายทั้งนั่นหมายความว่าได้ทั้งดุนยาแล้วก็โลกหน้าคือโลกอาคิเราะห์ด้วยนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะคะแล้วไปเข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลกันค่ะ
กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้าที่รัก
เปลี่ยนสิ่งที่ไม่คาดคิดให้เป็นจริงได้ด้วยความอร่อยระดับฉลากทอง เผ็ดสมชื่อตราฉลากทอง
ล้วนรอยยิ้ม ล้วนความหอมอร่อย จากหนึ่งเดียวขวดนี้ซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
อืม หอมกุ้งอบวุ้นเส้น อร่อยง่ายๆ ด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
อร่อยใช่ไหม
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมค่ะพูดถึงย่านบางลำพูนะคะจะมีร้านอาหารมุสลิมอยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะแล้วก็มีมัสยิดอยู่ด้วยอย่างเช่นมัสยิดจักรพงศ์อะค่ะแต่วันนี้นะคะช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ซอยสามเสนสองซึ่งตรงนี้จะมีโรงแรมของมุสลิมอยู่นะคะคือโรงแรมนูโวซิตี้ค่ะในโรงแรมก็จะมีห้องอาหารนะคะชื่อห้องอาหารซาร่าเดี๋ยวมีรายการอาหารพิเศษให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเดี๋ยวตามอริยาไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้อริยามาอยู่ที่หน้าครัวแล้วนะคะซึ่งอยู่ในบริเวณของโรงแรมนูโวซิตี้ค่ะแล้วก็ห้องอาหารซาร่านะคะข้างๆของอริยาก็คือคุณอลิสาถนอมทรัพย์ซึ่งเป็นตัวแทนประประธานกรรมการบริหารของโรงแรมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
นะคะส่วนพ่อครัวนะคะพ่อครัวก็คือคุณฟูอาร์ตค่ะ นะคะตอนนี้วันนี้จะเป็นรายการอาหารอะไรนะคะทราบมาว่าทางโรงแรมเนี่ยมีบริการคือตอนนี้โรงแรมก็คืออยู่แถวย่านบางลำพูซึ่งลูกค้าก็มีหลากหลายนะคะแต่ว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารฮาลาลที่บริการสำหรับพี่น้องมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิมด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเป็น
วันนี้วันนี้เป็นเอ่อมีรสชาติทางกลิ่นอายฝรั่งผสมใต้นิดนึง ก็คือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ผัดคั่วกลิ้ง
ค่ะ
แล้วก็มีกุ้งด้วย
นะคะเมนูเก๋ไก๋เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ
ค่ะ
สดนะคะ แต่สำหรับอันนี้เราหั่นแล้วก็ลวกแล้ว แล้วกุ้งลวกแล้วเรียบร้อย เครื่องแกงคั่วกลิ้งอะค่ะ ที่
ค่ะ
ต่างจากเครื่องแกงเผ็ดทั่วไปคือมันจะมีขมิ้น
เราจะเพิ่มขมิ้นเข้าไป
ใช่ น้ำมันหอย
ค่ะ
แล้วก็น้ำมันนะ น้ำมันพืช
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องปรุง มีน้ำสต๊อก น้ำตาลปี๊บ ใบมะกรูดซอย และพริกชี้ฟ้าแดง
นะคะ
ซอยค่ะ
ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมแต่เรามาดูความมีเสน่ห์ของเขาในเมนูนี้นะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะน่าจะใช้ไฟปานกลางหรือเปล่าคะคุณไอสาคะ
ค่ะ น้ำมันไม่ต้องเยอะ
มันจะมีกลิ่นอายของความเป็นใต้อะก็น่าจะเผ็ดนิดหน่อยเท่าที่ทราบมาก็ในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะก็จะนิยมนะคะคนพี่น้องมุสลิมทางภาคใต้ก็จะนิยมนำมารับประทานกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่าทุกๆเทศกาลก็มีหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ เขาใส่น้ำสต๊อก
นะคะเป็นน้ำซุปไก่
เพื่อเอาน้ำซุปใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ผสมหอยแมลงภู่ด้วยนะคะที่เก๋คือเมนูนี้ค่ะเก๋คือผสมระหว่างหอยกับกุ้งอะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะท่านผู้ชม น้ำตาลปี๊บรสชาติน่าจะออกเป็นกลมกล่อมนะคะ
เผ็ดนำ
เอาละค่ะ นะคะจะจัดใส่จานนะคะท่านผู้ชมค่ะจัดใส่จานแบบนี้ค่ะก็เสิร์ฟเป็นหนึ่งจานนะคะ เครื่องเคียงที่เป็นกลิ่นอายของความเป็นไทยๆเหล่านี้ค่ะก็คือ ใบ มะกรูดนะคะ
มะกรูดซอย จริงๆทำไม่ยากค่ะ แต่ถ้าให้ง่ายๆเรามาทานที่ห้องอาหารซัลล่าบางลำพูดีกว่า
ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะทานได้เป็นกรุ๊ปสั่งอาหารเป็นชุดได้ค่ะหากแม้นว่านิยมรับประทานกับข้าวก็ได้
ก็ได้ทานเป็นค็อกเทลก็ได้
ร้อนๆก็สวยร้อนๆค่ะ นอกเหนือจากหอยแมลงภู่แล้วเนี่ยเรามีโปรแกรมอะไรที่จะแนะนำท่านผู้ชมทราบมาว่ามีบุฟเฟ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ่อเรามีบุฟเฟ่อาหารกลางวันนะคะก็
ค่ะ
ก็ไม่ไม่กล้าบอกว่าอินเตอร์ซะทีเดียวแต่มีครบทุกอย่างนะคะทั้งอาหารเอ่อเครื่องดื่มขนม
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้สลัดนะคะก็เหมือนบุฟเฟ่ทั่วไปนะคะราคาก็ไม่แพง
ค่ะ ค่ะ บางวันก็อาจจะเจอเพื่อนนะคะเพื่อนบ้านในโซนเอซีเราหรืออาเซียนเราเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มารับประทานมีทั้ง
บอกราคาได้ไหมอ่ะ
บอกราคาได้เลยเพราะว่ากุลิสาทางโรงแรมไม่ได้ทำราคาไว้สูง
แค่สามร้อยยี่สิบเองอะค่ะนะคะ
ค่ะ แล้วก็ได้อาหารครบ
ครบเลยข้าวขนมเครื่องดื่มชากาแฟด้วย
รวมทั้งเครื่องดื่ม อืม
มีเค้กมีคุกกี้ด้วย
นะคะทีนี้ตรงนี้เป็นโรงแรมของมุสลิมอะค่ะอยากให้บอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าในส่วนของห้องพักหรือบริการต่างๆที่สำคัญคือห้องละหมาดค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แวะเวียนหรือผ่านมาเนี่ยสามารถมาเป็นที่พึ่งในการละหมาดได้
ค่ะใช่ค่ะห้องละหมาดเรามีเอ่อทำปรับปรุงใหม่ด้วยสำหรับท่านผู้หญิงและท่านผู้ชาย
รับได้หมดเลยนะคะแล้วก็อยู่ชั้นล่างค่ะท่านผู้ชมเข้ามาเจอห้องน้ำห้องละหมาดก็อยู่ติดกันเลยอะค่ะ
ได้หมดเลย ค่ะ ตอนนี้เราจะมีชื่ออยู่ชื่อเดียวคือ Nuvo City หลายๆท่านลูกค้าประจำอาจจะยังมีคำว่า
ค่ะ
New World City New World City ไม่มีแล้วเรามี
นูเวิร์
Nuvo City แต่ว่าตึกข้างหน้าเราเป็นเราเรียกว่า City Wing
ค่ะ
ด้านหลังติดคลองแล้วก็เป็น Canal Wing
ได้สองสองสองมุมนะคะ
ได้ ค่ะ
นะคะสำหรับนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณสาขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนนะคะแล้วก็ประทานริสกีให้และประทานสุขภาพที่แข็งแรงให้กับทางคุณสาแล้วก็กุ๊กของเราคุณฟูอาร์ด้วยค่ะนะคะสำหรับช่วงนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะผลิตภัณฑ์แรกนะคะคุณสาค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้กับทางห้องอาหารซาร่าด้วยค่ะ
ค่ะ สกลอค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันพืชสุขภาพค่ะน้ำมันพืชเอมรันนิวทรีเบลนนะคะให้กับทางโรงแรมเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สกลอ
นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะจะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะท้ายรายการนะคะติดต่อมาได้ทั้งห้องอาหารแล้วก็ห้องพักสำหรับทางอริยานะคะคุณไอสาแล้วก็คุณฟูอาร์ซึ่งเป็นพ่อครัวก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีวะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทริเบลน คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์คั่วกลิ้งกุ้งใช้น้ำตาลอะไรกน้ำตาลปี๊บขน้ำตาลทราย ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
วันนี้ที่เราจะทำก็คือสปาเกตตีซอสพะแนงนะฮะ
นะคะ
ปลาแซลมอนครับ
นะคะท่านผู้ชมค่ะ
คือคำว่าสปาเกตตีนี่เป็นภาษาอิตาเลียน
ค่ะ
ประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เคยมีชาวอิตาเลียนท่านหนึ่งคือ
อืม
มาโคโปโลเนี่ยท่านก็ไปถึงเมืองจีนท่านก็เห็นว่าคนจีนเนี่ยทานแต่ก๋วยเตี๋ยวท่านก็ได้ความคิดว่าเออเราน่าจะนำอาหารที่เป็นเส้นเนี่ย มาปรับปรุงแต่ง ให้ชาวอิตาเลียนได้รู้จัก